สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ซีรีส์ห้าร้อยน้องเมกา เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ สามร้อยสี่สิบสี่พลังม้า โอ้ยถอยเสียที่ขาดไปแล้ว อ๋อ เจอชันชันจัดให้ครับ โอ้ ทางขึ้นชันนะ โอเคสบายมากครับ เครื่องใหญ่ ลงล่างได้ โอ้ ผ่านครับ อ้าวพี่ลงมาแล้วพี่น้องอ้าวสวนทางกันหน่อย รถเบารถหนักครับ โอ้เนี่ยจาก อ่างทองนะครับคันนั้น พี่หลงแต่งรอนะ อ๋อสีม่วงนี่ไม่เคยยอมใครครับ จัดอยู่แล้ว อ่ะ โอ้คอขาด อ๋อ โอ้ชันชันไงสู้ดีครับ ตรงเกียร์สโลสองเพลาครับเครื่อง ตรงนี้ <laughs> ดำหัวยาวน่าจะขึ้นไม่ได้ผ่านน้องผ่านเอาร็อกมาแล้วพี่น้องร็อก <laughs> ร็อกสามร้อยนะ โอ้ ตัวนี้วางเครื่องใหม่ โอ้ จัดครับจัด โอ้ใส่หลายใส่หลาย โอ้ เอา ลงครับพี่ลง ทางเริ่มแน่นแล้ว ดินเหนียวพอเจอ ดินดานพอเจอแดดก็แห้งดีครับ อ่า เจอชันๆเป็นไงครับ ตามกันติดๆพี่น้องโอ้ร็อกมาสายแบกเลย ผ่านครับผ่าน โอ้ร็อกกี้คันนี้หนืดน้องหนืดของแท้เลย เออ นางฟ้าชาลีครับสองสี่ ไหวไหม โอ้รถไม่ได้มาปาดไม่ได้มาบดให้ครับ หนืดหนืดเหนียวเหนียวครับ กระบะแกเบา โอ้ทรงหล่อดีนะ เอาละเจอทางชันไหมน้อง เอ้ย เหนียวหนืดชันก็ ถ้าเครื่องไม่สองร้อยอัพเนี่ยอยู่ยากครับ อ่ะจับตาดูพี่หลงอ่างทองไหมน้องมาจากอ่างทองนะครับนี่ ไม่ธรรมดาโอ้ <laughs> ว้าว พี่หลงแต่งรอคลาสสิกมีควันก็มีควันเอา โอ้ <laughs> สายแรงอยู่แล้วครับ คลาสสิกแล้วก็รอ อ่ะ โยกใหญ่เลยครับ เป็นบล็อกนะครับนะ โอ้ สบายครับสบาย เมกาครับเมกาซีรีส์ห้าร้อยน้องฮีโน่ โอ้สามซีซีกับสามแปดครับมาแล้ว เออคันนี้แกสู้ดีจริงเลย แกไม่ยอมไปไหน โอ้ สับเกียร์กันโอ้ คอขาดนะครับ สามแปดมาแล้ว อันนี้สบายครับ ทะเบียนสุรินทร์ เหลือเฟือครับ โอ้มียุบเหมือนกัน ชันๆขึ้นมาแล้วครับ นี่ขนาดสามแปดนะแต่ว่าสามแปด ก็เหลือเฟือไปน้อง ไอ้คันนี้ก็แรงนะ มิซูบิชิ FUSO TERBO อายุเก้าสิบครับหรือว่าพี่หลง อ่ะส่องไกลนะพี่น้อง สามเสือมาแล้ว บี้กันมาเลยครับ ราชาบอดิน fuso มิซูบิชิ ยุคเก้าสิบกับ ROCKY ROCKY นี่ยกเครื่อง สามร้อยพลังมามาใส่ครับ ไม่ธรรมดานะ สำหรับร็อกมนุษย์ยูดำ คันกลางน้องจะเห็นว่ากระบะดำเลยนะ แล้วก็ร็อกสองสี่ ตามมาติดๆนะครับ นี่ส่องไกลเลย ทางนั้นเหนียวหนืดเหมือนกันครับ ดำต้องสองเพลา ถึงจะ เอาอยู่ครับ แล้วก็มี เกียร์ slow ด้วย เครื่องยนต์ก็ต้องสองร้อย up นะครับ อ่ะ เออ ติดติดเลยน้องมาแล้ว รอบช้ารอบเร็วดูกันครับ <laughs> ร็อก ร็อกสามร้อย ขอแซงนะขอแซงหน่อย ร็อกสามร้อยน้องอ๋อ ไปทางไหน แยกออกแยกกัน อ๋อ สามร้อยไปแล้วโอ้ ร็อก พี่หลงไปทางนี้ครับ สองสี่ครับพลังมา กับนางฟ้า จัดเหมือนกัน โอ้ชัดซีใหญ่ครับสำหรับนางฟ้าเนี่ย ฝั่งนู้นก็ขึ้นครับนะ ฝั่งนู้นสำหรับ ทางจะชันน้อยครับ ตอนนี้ชันเยอะ ใครที่เครื่องแรงๆก็มาฝั่งนี้ครับ โอ้เบรกเยอะนะร็อกคันนี้ จับตาดูสองคันครับ พี่หลงนี่ แต่งหล่อคลาสสิกคันนี้ จากอ่างทองครับทะเบียนอ่างทอง คันหลังนี่สามแปดเมกาจากสุรินทร์ครับ แล้วก็สามสี่สี่นู่นอยู่นู่นโอ้ นี่ผมส่องไกลนะพี่น้อง มาแล้ว ประมาณสามสิบห้าองศาครับ ทางชัน นะ ขึ้นมาแล้ว น่าจะสองร้อยยี่หรือเปล่าคันนี้ อ่ะรอพี่น้องรอนะ จริงก็รีวิวหลายรอบอยู่ โอ้สบายครับทางเริ่มแข็งแล้ว โอ้สามแปดเหลือเฟือ ยังอื้ออื้อเหมือนกันนะ โอ้สายแบกก็ใส่เยอะเหมือนกัน สามซีซีท่อขาดนะครับท่อเสียขาดอาจจะเสียงไม่เพราะ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ